สวัสดีครับผมให้บริการถึงบ้านแล้วครับ เดิมทีฝืดเปิดปิดยากมากนะ <laughs> ซ่อมยากมากเลย เวลานี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยหนึ่งข้างครับ เดี๋ยวให้ดูผลงานก่อน เป็นประตูบานโค้งแล้วก็เหล็กค่อนข้างหนาใหญ่มากเลยนะครับ หนักมากเลยครับ มาซ่อมเสร็จก็นี่เลยนิ้วก้อยเช่นเคยครับ ถ้าซ่อมแล้วไม่ลื่นแบบนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะครับ อุปกรณ์รับประกันให้ สิบ ปีด้วยครับผม ขอย้ำนะครับ เป็นประตูเหล็กหนาและก็บานโค้งด้วย ธรรมดาจะยากมากเลยอ่ะดูนิ้วก้อยดันเลยนะครับ มีบานในด้วยนะ นิ้วก้อยเช่นกันครับ นิ้วก้อยนะ ขอบพระคุณมากครับ